สีเดลต้า Proudly Presents การละครั้งหนึ่ง ณ วินาทีนี้ คุณกำลังจะได้พบกับ Delta Magic Series หนังสือแห่งเวทมนต์ของดิสนีย์ หากแต่เวทมนต์จะยังไม่ปรากฏจนกระทั่ง ว้าว ด้วยเวทมนต์แห่งสีสันของเอลซ่า ห้องนี้ก็ทอประกายได้ดั่งฝัน
ให้ห้องของเราเต็มไปด้วยความสดใส แต่งเติมสีสันมากมายได้ตามหัวใจ สีนี้ดีสีนี้ แต่งเติมสีแดงแสนดีเหมือนสโนไวท์ออกไปผจญภัยทั่วพรมแดนอย่างจัสมิน หากเติมสีม่วงก็ชวนหลงไหลดังฝันเหมือนเจ้าหญิงผมยาวราพันเซล สีเขียวกล้าหาญเป็นตัวเองอย่างมูลาน ชมพูอ่อนหวานละมุนดังออโรรา ดำดิ่งลึกลงใต้ทะเลสุดลันลา ในทุกค่ำคืนดังเอ เรียล ซินเดอเรลล่าสีฟ้าประกายงดงาม สร้างแรงบันดาลหัวใจอย่างเจ้าหญิงเบล ให้ห้องของเราเต็มไปด้วยความสดใส สีนี้ดีสีนี้ ความสุขหลากหลายสีไป สนุกสนานแสนเพลินใจ มีทั้ง Mickey และเพื่อนมากมาย รวมสีสันแล้วไปสนุกกัน
เดลต้า Magic Series สีรุ่นพิเศษที่รวมความมหัศจรรย์ของสีเดลต้าและดิสนีย์เสกให้ห้องในฝันของคุณเป็นจริงได้ สีสวยสดใส ทนทาน นานสูงสุด 15 ปี เข้าอยู่ได้ทันที ไม่มีกลิ่นกวนใจ ปราศจากสารประหลอดและตะกั่ว บ้านเย็นสบาย เช็ดล้างง่าย 200,000 รอบ ปกป้องคุณจากเชื้อราและแบคทีเรีย ปลอดภัยจากไวรัส 99.99% ด้วยแอนตี้ไวรัสเทคโนโลยีจากเยอรมนี ที่มีแต่สีเดลต้าเท่านั้น
ให้ห้องของเราเต็มไปด้วยความสดใส แต่งเติมสีสันมากมายได้ตามหัวใจ ให้ชีวิตของเรางดงามสว่างไสว สีนี้ดีสีนี้ เดลต้าดีสีนี้
เนรมิตห้องของคุณด้วยสีสันแห่งจินตนาการจากดิสนีย์ครั้งแรกก่อนใครกับสีเดลต้า Magic Series สัมผัสเวทมนต์แห่งสีสันได้ที่ร้านค้าวัสดุชั้นนำทั่วประเทศ และที่ Line @DeltaPaint